ดิฉันก้าวย่างทางการเมืองด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะก้าวเข้าสู่การเมืองครั้งแรกโดยที่ไม่มีคุณพ่อไม่มีคุณสามีพี่น้องที่เป็นนักการเมืองปูทางให้เดิน ก็มาเริ่มต้น ด้วยตัวเราเองนะคะ โดยที่เรามุ่งมั่นว่าจะลองเลือกตั้งโดยไม่ใช้เงินซื้อเสียงในที่สุดก็ทำได้สำเร็จ อดกลั้น นะฮะว่าเราจะต้อง ฝ่ากระแสเงินที่เขาซื้อเสียงฝ่าอิทธิพลทางด้านการเมืองที่เขาข่มขู่ได้ ในที่สุดเราก็จับมือกับประชาชนชาวพะเยา ฝ่า การเมืองน้ำเน่าได้ โดยไม่ต้องซื้อเสียงเลยแม้แต่บาทเดียว นี่คือชัยชนะของความอดทนอดกลั้น ความที่ลดความอยากส่วนตัวว่า เรายังไงยังไงก็ต้องเป็นนักการเมือง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลต้องไม่ใช่ นะตกช่างมันถ้าประชาชนได้ฟังปราศัยแล้ว ฟังคุณสมบัติของเราแล้วความตั้งใจของเราแล้วแนวนโยบายของเราแล้วเขาไม่เลือกก็ไม่เป็นไร นะฮะเราก็กลับเข้าสู่อาชีพเป็นสื่อมวลชน ในที่สุด ประชาชนก็ให้โอกาส เข้าการเมืองอย่างขาวสะอาด ดิฉันก็เลยอยากจะได้แนวความคิดแบบนี้แบบชาวพะเยาในยุคที่ดิฉันเป็นสส สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะ เปลี่ยนการเมือง เปลี่ยนการเลือกตั้งโดย ลบล้างลืมเลิกกับคำว่าเงินไม่มากาไม่เป็น แล้วก็จะได้นักการเมืองที่สำนึกในพระคุณ แล้วก็ได้ทำงานทดแทน นะเพื่อที่จะ ให้ท่านนั้นได้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆเหมือนที่ดิฉันต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาที่รุนแรงที่สุดที่ไม่มีนักการเมืองคนไหนใครที่กล้าเข้าไปฝ่านั่นก็คือการ ค้าหญิงและเด็กการตกเขียวเด็กเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้สัมผัสด้วยตัวเองประสบการณ์จริงจากชีวิตของเราเองว่า ถ้าเรามีจิตสำนึก มีความกตัญญูเสียสละแล้วก็กล้าที่จะฟันฝ่า นั่นก็คือการให้ให้ความช่วยเหลือ นะแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็ไม่กลัวตายนะฮะไม่กลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้นไม่กลัวภัยทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านไม่ขายเสียงและให้เสียงฟรีๆกับนักการเมืองท่านจะได้นักการเมือง ที่ดีที่เขารักแล้วก็ทำงานให้ท่านถวายชีวิตให้ท่าน มาเปลี่ยนการเมืองวิถีใหม่ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง กับพรรคเสมอภาคกับดิฉันลดาวัลย์ วงศ์ศรีวงศ์เพื่อสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมทั่วถึงและยุติธรรมทั่วแผ่นดินนะคะ ทุกหมู่บ้าน มีคนดีอยู่มากมาย ดิฉันพร้อมนะคะที่จะรับใช้ทุกท่านค่ะ